ดูดตุ๊บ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 เนี่ยเห็นไหมเขาคายออกมาแล้ว วันนี้ผมก็จะจะใส่ดอกกะเพราลงไปด้วย ครับก็พอแล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำกะเพราหอยขม หอยเนี่ยมันมีทั้งหอยหวานแล้วก็หอยขมนะครับวันนี้ก็เลยต้องมาขมขื่นกันหน่อยก็ขมหอยขมมาแหละอ่ะมาดู หอยขมนี่ก็คือแช่น้ำแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปใส่มาแล้วนี่สองชั่วโมงนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยเผ็ดเผ็ดแล้วเขาก็จะคาย คายดินคายทรายออกจากปากเขาเนี่ยมาดู เนี่ยเนี่ยคายมาใหญ่แล้วเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่คือยังไม่ตายนะครับเนี่ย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 ดูดตุ๊บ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 เนี่ยเห็นป่ะเขาคายออกมาแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ไปเก็บกะเพราก่อนดีกว่าไป กะเพราก็ปลูกเองนะครับ ใบก็จะ แหลมๆเล็กๆเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ย แบบธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ใน ในเครื่องแกงของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่กะเพราจะใส่พริกกระเทียมนะครับวันนี้ผมก็จะจะใส่ดอกกะเพราลงไปด้วยอันนี้ก็จะเพิ่มความหอมฉุนนะครับเพื่อเป็นการดับคาวดับคาวหอย หอยมันคาว กะเพราเก็บมาแล้วก็ไปล้างน้ำมานะครับโอ้โหน้ำอยู่ติ๋งเลยเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะไปลวกหอยก่อน ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เกลือ น้ำส้มสายชู คือหอยเนี่ยเขาก็จะมีความคาวนะครับเราจะต้มเนี่ยให้กลิ่นสมุนไพรเนี่ยออกมาก่อนสักห้านาทีนะครับเพื่อเป็นการดับคาวจากหอย ครบเวลาแล้วนะครับ ใส่เลย นี่ก็โอ้โห พริกเนี่ยใส่เยอะมากเลย โหเผ็ดน่าดู ใส่หอยลงไปในน้ำเดือดไม่นานนะครับก็พอแล้ว เสร็จแล้วก็ตักใส่แช่น้ำ น้ำที่ไม่ร้อน พริกยังคงมาด้วย แช่น้ำเพื่อให้เขาลดความร้อนนะครับแน่แล้วก็จะมาแกะ ได้ใช้ ไม้จิ้มฟันแล้วก็ดึงมาโอ้โห นี่นะครับตัวเขายังยังเต็มเต็มอยู่ไม่หด ถ้าถ้าลวกนานเนี่ยเดี๋ยวหอยเขาจะหดนะครับ เหลือน้อย เอาแค่นี้กำลังดี นี่ก็เป็นสมาชิกแกะหอยนะครับ ก็ต้องใช้คนที่มีหอยในการแกะ
อันนี้มี
อ่ะมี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  นี่ หอยแกะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใบกะเพราแล้วก็เด็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดอกของเขาเนี่ยก็เอาไปตำกับเครื่องนะครับนี่นะครับพริกกระเทียมแล้วก็ดอก เครื่องปรุงก็มีซอสหอยน้ำปลา ซีอิ๊วขาวพริกซอสฝาเขียวน้ำตาล ผงชูรส ตามชอบน้ำมันเนี่ยเราจะใช้ น้ำมันหมูนะครับน้ำมันหมูเราก็เจียวไว้ ใช้ งานประเภทผัด ถ้างานประเภททอดเนี่ยเราใช้น้ำมันปาล์ม โอเคเดี๋ยวเราก็ การใช้ไฟแรงในการผัดเนี่ยลงไปแล้วมันก็จะสู้ซ่าก็จะเพิ่มความหอมนะครับหอมกลิ่นกระทะอ่าเขาว่ากันมาอ่าว่ากันไป โอเค ไปเลย โอ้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 ว้าวว้าว ว้าวอ่าโอเคหอยครับใส่ลงไปเลย หอยเราก็พอสุกบ้างแล้ว อ่า เดี๋ยวหอยจะหดเราเติมน้ำเปล่านิดหน่อยแห้งเกินโอเค ปรุงรสกันเลยนะครับเอาเบากันดิโอ้โห เบาไฟก่อนปรุงรส ซอสหอย อ่า น้ำปลา ปลาเขียว น้ำตาล ผง โอเค เสร็จแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยใบกะเพราไปไป แล้วก็เร่งไฟแรงอีกทีหนึ่ง โอเค พอ นี่นะครับน้ำพอ คลุกคลิกคลุกคลิก ไปครับ สาวๆแกะหอยเขารออยู่
เผ็ด
กะเพราหอยขมพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็ทีมงานแกะหอยของเรานะครับก็มากันครบครันเลยเอาเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญครับก็ต้องมีแต่ นี่นะครับก็ต้องมีแต่คนต้องกินหอยนะครับ อ่าเล่นตัวกันแล้วเล่นตัวกันแล้ว อืม
หัวเผ็ด
ไปครับไปครับไปครับ
ยังยัง
เดี๋ยวยัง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 อืม จินนี่ครับจินนี่ครับว่าไงครับ
เอายำดีกว่า
เอายำดีกว่าเหรออันนี้อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อแมว
หมา
อ๋อหมาอ๋อ ไปครับไปครับไปครับเยี่ยมโอเค